อ่ะขออนุญาตถามช่างเสยจักหน่อยเนี่ยครับอ่าผู้คนมาเฮ็ดอ่าอยู่นี่เนาะครับสวัสดีครับช่างเสยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ
สวัสดีค่ะ
้ ครับสำบายดีพ่อพ่อโดนแล้ว
เออ
ครับมองไหนครับมองสีตั้งเรือนไทยปูรี่นั่นบ่ครับ
แมนนี่ละครับอันนี้ออกนี่ละ
อ๋อจากต้นเปื่อยไป
นะครับ
มองไอ้เพื่อนปูนน่ะเนาะทับกันเลยบ่ครับ
อ่า
โอ้สิแข็งแรงอยู่ดอกบัดนี้ครับอ่าเพราะว่าแม่ครูก็มอบหมายให้สร้างเสยเนาะครับงานเพิ่นก็หลายเทิงอยู่พุ่นนะครับอ่าทำดัวทำหยังอยู่งานเพิ่นก็หลายพอดีครับก็ต้องมาเร่งตัวนี้ให้ปู่ก่อนอ่าเพราะว่าอาจจะได้เรียนไทยมื้อเช้านี้เนาะครับเห็นอ่าอาจารย์สมจิตเพิ่นว่าผู้ใดเป็นคนเห็นเพิ่งที่แรกครับอันช่างเสย
ไปนี่แล้ว
โอ้ช่างเสยแม่นบ่
แมน
โอ้ครับเห็นช่างเสยจับจากไสครับจากบันไดนี่บ่
พอจับยกผีเลยกินข้าวผีเลย
ใช่ครับ
เต็มมื้อเช้าเต็มหมดแล้วอยู่นี่เป็นก้อนอยู่นี่
โอ
ค่ะ มาชม
้
ยังยังอยู่นี่บ่หมดอยู่นี่
มาชมบารมีปู่ลีเนาะค่ะ
โอ้ยังยังอยู่นี่ครับยังยังอยู่นะครับยังยังอยู่เด้อ
ค่ะ
ยังอยู่น่ะยังบ่หมดอยู่
ครับอ่า ครับยังยังอยู่เด้อครับนั่นนะครับอ่ายังยังอยู่ยังมาทันครับเหยียบมันยิ้มบ่ได้มาไทย เอฟ ซี เนาะครับเพิ่งนะครับพึ่งนะครับคือสิสิมาแสดงดีความดีใจครับอ่าปูรี่สิได้เรือนไทยใหม่หลังบักใหญ่เลย
ค่ะเป็น
ครับ
เอา เอา เอาแต่รูปก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าผึ้ง ค่ะ ผึ้งหนีแล้วเนาะค่ะ
นี่ครับอันนี้เพิงครับยังยังอยู่ครับนี่
ยังยังอยู่
นี่ครับเพิง
ค่ะ
ยังบ่
ค่ะนี่
ครับยังอยู่นะครับเด้อเพิงยังยังอยู่ครับเพิงยังยังอยู่ครับเดี๋ยวเป็นก้อนอยู่บันไดนะครับมื้อเช้ามันจากนี่ขึ้นไปนี่บ่ท่านเสย
ทันอยู่ เจ้าบ่เห็นดอกบ่เห็นบันไดบ่เห็นดอก
โอ้บันไดบ่เห็นเลยอ๋อขึ้นไปได้พี่เต้
เต็มหมดแล้ว แม่น
ครับสาธุสาธุเด้อปู่เด้อให้มาเต็มเต็มรถเก้าเจ็ดศูนย์น้องวันนี้เนาะ
เว้ย
เออ ครับเก้าเจ็ดศูนย์เนาะ
ว่าขาดว่าติ
ครับ ครับให้มาให้ลูกหลานให้ได้คักๆรถวันนี้อ่าครับงวดเมื่อกี้เนี่ยปู่ก็เน้นให้เนาะครับวันนี้แม่ครู่ก็ทำตามสัญญาแล้วอ่าว่าได้เรือนไทยแล้วก็สินำอ่าเรือนไทยมาถวายปู่ลี่วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบอะไรนะเรือนไทยนะวันที่สามสิบเลยเนาะ
วันที่สามสิบค่ะยิ้ม
สามสิบ
อ่าสามสิบนะครับ
สามสิบต้องเทปูนเทหยังให้แล้วคือไปลงเดิ้นมาแล้ว
โอ้โอ อ่ะเหลือเวลาไกลเติบไปเนาะสั้นเสยเนาะ
นี่แล้วปัญหามันคือสิลมนี่แหล้ว
ครับผม ลมแม่นบ่ครับ
รถแล่นเข้ามาเปลี่ยนอยู่คือน้ำนี่มันรถรถปีนเข้ามาแหม้
โอ
เปลี่ยนทางน้ำอยู่คือจังอันกันแล้วก็ทำถนนแหม
ครับ อื ม มันเป็นบวมๆได้บ่ครับ
ว่ามันขึ้นสิอยู่ตรงภูเขา
ครับโอ้เป็นบวมๆครับนี่ครับ
รถติด ซ้ายแล้ว
อืมสร้างเสยกำลังปรับพื้นที่นะครับอาสาธุสาธุไปน้ำกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมานะครับแอดยิมกับจดรายชื่อแล้วนะครับเพราะว่าจะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณสมัยค่ะ
ครับเพราะว่าจะเป็นถวายเรือนไทยร่วมถวายเรือนไทยกับแม่คู่นะครับหอมหวนหรือว่าจะร่วมสร้าง อ่าพระธาตุเจดีย์ใหญ่อยู่วัดโพชุ่มนะครับอ่าแอดยิมก็จดรายชื่อเบิดทุกผู้ทุกคนถวายสีเฮ็ดต้นผ้าป่านะครับถวายปู่ให้นะครับเฮ็ดรายชื่อยาวๆคือเก่าหั่นล่ะค่ะกระดาษต่อกันพ่วงกันไปให้มันได้โชคได้หมานนำกันเนาะครับเนาะอ่าแอดยิมก็จดรายชื่อไว้หลายแล้วอ่าเกือบสองร้อยท่านแล้วอ่าครับผมที่ก็จะนำเฮ็ดต้นผ้าป่าวันที่ยี่สิบสี่ถวายให้เฮาก็สาธุสาธุไปนำกันครับอ่าผู้ใดสิเฮ็ดอ่าก็ทักมาทางไลน์เนาะครับทักมาทางไลน์อ่ากันมา
ได้ ได้เบิ่งภาพไปต้องให้ไป
ภาพอยู่ใส่แตงโมครับผมอ่าแตงโมอ่าพอสมจิตเพิ่นส่งให้แล้วโอ้ยพุ่นคือคือเท้าสร้างเนาะ โอ
มูเห็นดอกไม้ยังไง้
นี่นะครับเด้อภาพเนาะครับเนาะอ่านี่ที่ที่เป็นมือเศร้านี่ครับ
เจ้า
อ่าครับเป็นพึ่งเนาะครับ หรือว่าเพิงนะครับภาษาอีสานเอิ้นว่าเพิงนะครับมาจับอยู่อ่าหลังเก่าของปูรี่นี่ครับเป็นบันไดเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวนี้ก็ยังยังอยู่เป็นก้อนอยู่เตียงโม่ แต่ว่ามันยังบ่เป็นเอ่อบ่บ่ก้อนใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ มาชมบารมีปู่แป๊บเดียวว่าซั้น ช่างเสยว่าเนาะค่ะ
ครับนี่ครับ
ค่ะ แล้วก็
มองไงนะครับ เห็นบ่ครับอ่านี่ครับเป็นคือเท้าสร้างนี่แหละครับ
ค่ะ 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 เพราะว่าปู่ลี ไอ้ สิได้เรียนไทยเดะค่ะ
โอ
ก็เลยเพิ่งเนาะค่ะ
้
บริวารเนาะ
ครับอ่า
เนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เลยมาค่ะ
ตัดต้นไม้อยู่ไหมเขา
เออ ครับบรรยากาศเนาะครับนี่ครับ
ปลาก็ว่าผลแปลนที่มันเลย
ตัดต้นไม้ออกกันให้มันเปลี่ยนบ่
ครับผม อันนี้เป็นหลังไม้
ไอ้อันหอหอปูตั้งอยู่ไหน
ครับ อันนี้เป็นหลังเก่านะครับเนาะครับเป็น
หอตั้งนั่นเด่นบ่
เท่านะครับ นี่นี่ครับเพิงครับเพิง เป็นพึ่งนะครับ
เอากระถามไปเออกระสิถามไปสะบือกัน
ทำยัง
ครับเป็นเพิง โอ้ไก่มันไก่เคียงคนนี้เนาะ
โอ้ไก่เกียเกียกันแตกเบิด
ค่ะหอปู่ลีเราเกิดปาฏิหาริย์หลายอย่างอยู่เดะ ยิ้มซุนก็แม่นไก่เนาะค่ะไก่มาไข่ค่ะหก
ครับ อ่าอ่า
หกหน่วยบ่ยิ้มหก
ครับหกหน่วยครับ
ค่ะหก
งวดนั้นออกหกศูนย์ดิ
ค่ะ
ครับอ่างวดนี้มีเพิงครับว่าเนี่ยครับอาจจะมาเต็มเต็มก็ได้เต็มโม่
ค่ะ
ครับอาจจะมาตัวนี้ตรงๆก็ได้นี่ครับเก้าเจ็ดศูนย์นะครับอ่าครับผมอ่าไปดึงลอตเตอรี่ไปได้ครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ ปู่ให้ต่องวดก็ว่าได้เนาะค่ะ
ครับ
เอฟ ซี เรา
แมน
ค่ะ ฟ้าวไปหยิบจับไว้เนาะค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ครับ เพราะว่าจะเป็นเจ็ดศูนย์
เงียนเนาะเขาบ่ได้เนาะ
เก้าศูนย์
เงียนหลังใหญ่อยู่เด้หอเนาะ
อ่าแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
หอหลังใหญ่เติบ
ครับผมอ่าเฮากับพิจารณาเอา บรรยากาศครับผมสาธุสาธุไปน้ำกัน นี่แตง
เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
อ่าแตงมูไว้น้ำพี่ด้วย นี่ครับอ่าเป็นบ้านเลขที่ปูรี่ด้วยนี่
ค่ะ
ครับอ่าบ่ได้สนับสนุนในเรื่องการพนันนะครับเด้อครับเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ ค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
ครับ
พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
นี่ยังอยู่ครับยังอยู่มาเบิ่งรถครับผม ครับ
มันเบิ่งก่อนก่อนมันสิไปเหมือน
กันผู้ใดไปเห็นบ่ได้โชคว่าซั่น
อ่านี่ครับ
แต่ว่าจะมาท่านบ่
นี่ดี
ทันทันทุกคนละ
เห็น
นี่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 ยัง
ทันทุกคนทันทุกคน
เออ
ยังยังอยู่นี่เด็นี่เด็
โอ้สาธุปู่ทันอยู่ตัวเนี่ย
เออท่านท่าน ครับท่านนะ
ทันอยู่ทันอยู่
เจ้ามาหลายบ่
บ่
เข้าไปใกล้
บ่หลายคือกันติ <laughs> อย่าเพิ่นบ่ทันเนาะเฮานี่เนาะ
ครับผม เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่ง
ก้อนเลยเหรอ
ครับ เอฟ ซี นะครับอ่าเพิ่นมาเบิ่ง
บริวารปู่มาย้ายบ้านไปตัวเนี่ย
บารมีปู่นะครับอ่ามาเบิ่งเพิง
แม่นบ่สั่ง
ครับ
เออเพิ่นบริวารมาเบิ่ง
บริวารมาเบิ่ง
ขึ้นหลังไง
แม่นมาเบิ่งเงี้ยหลัง
อืมสวยงาม
ในในคลิปอันอันในในตู้ก็เห็นแต่พี่เนาะ
แม่นมันไอ้ขยับหนี้แล้ว ครับมันไป
โอ้เจ้ามาเห็นหลายบ่แอบยิ้ม
ฮ
บ่
บ่เห็นซ้ำนี่ละเอ้ย
ซ้ำนี่คือกันติเอาซ้ำ
ว่าธรรมดาว่ามาต้องไงหรือ
ใครว่ามันจะว่า
เป็นก้อนค่ำก้อนเกี่ยวนี่ละ
เขาอยู่
มีว่าจะได้มาเนาะ
อืม
อืม
จะเป็นก้อนค่ำก้อนเกี่ยวนี่ละ
เห็นว่าอันอันอัน
สาธุสาธุนะครับ
แกนก็ยังใหญ่ของเจดีย์คนอยู่ประตูโค้งเต็มอยู่
ที่ เอาเท่านั้นเท่านั้นผมเห็นอันนั้นไอ้
เดือดลั่นไหม
ซุ่มนักเป่าเดี๋ยวมาเอาเนี่ยไปรัดไว้ตัวเอาฟาดตัว ขึ้นไปอยู่ก้อนแล้วเอารถอันนั้นไปรัดไว้
พูดอ่ะ อยู่หน้าเจดีย์แล้วพูดอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อไปแล้วว่ามึงว่ามึงก็เฮ็ดเสียงอยู่วะ
โอ้ โอ้เพิ่นมาชื่นชมมาซื้อ
ไปแล้ว อืม
ครับ
มึงเราเบิ่งปะโถเสียงดอกคือมาอยู่นี่เนาะหั่นดอกว่า
สร้างเศษ
นั่นเด้ยังอยู่นั่นเด้
เศษกันนะ นะ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นั่นเด้เตรียมอยู่นั่นทั้งแกนทั้งเพิง
เนี่ยนี่เราก็ว่าเป็นปืนเก่า เขาต้องพระมหาเจดีย์นะครับ พระมหาเจดีย์เป็นพระมหาเจดีย์ปูรีนะครับ เป็นได้
ค่ะ
ครับวันที่สามสิบครับ
ด้านหน้ามีผึ้งเนาะค่ะผึ้งมาจับไอ้
ที่วัดใจ
หรือว่า
อ๋อตมรับน้ำหนัก
ป้า
ค่ะ ก็บ่หลายเนาะค่ะ
แม่นแม่นอยู่ต้อง
ค่ะ เป็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ อาจจะเป็นค่ะบริวารเนาะค่ะ มาชมบารมีของปู่ลี เพราะว่าปู่ลีเราจะได้เรียนไทยเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูเนาะค่ะ
เรียนอยู่
ตั้งจิตอธิษฐานขอบาขอบนปู่ไว้เนาะค่ะ
ปูรีนะครับ
สำหรับ เอฟ ซี จะร่วมบุญเนาะค่ะ เอฟ ซี จะร่วมบุญไปกับปู่เรา หรือว่าถวายเรือนไทยเนาะค่ะ ที่ เอฟ ซี มีจุดประสงค์เนาะค่ะ แตงโมก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่า วันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะ เฮ็ดต้นผ้าป่าค่ะ เป็น เอฟ ซี ของน้องไอซ์ค่ะ ผ่านทางน้องไอซ์ น้องไอซ์ก็สิเฮ็ดต้นให้ เป็นทางแตงโมค่ะ แตงโมก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าให้เนาะค่ะ ของแอดยิม แอดยิมก็จะเฮ็ดค่ะ ของแตงโมก็เฮ็ดเนาะค่ะ จะเป็นค่ะสามคนพ่อแม่ลูกเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นต้นผ้าป่าของ เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดค่ะ สะดวกทางใดเนาะค่ะ ร่วมบุญทางใดก็จั่งทักแชต add ไลน์มาเนาะค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรเนาะค่ะ ที่โชว์ไว้ค่ะอยู่ทางหน้าก็ได้เนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ แตงโมมีแนวทางเนาะค่ะ มาฝาก เอฟ ซี คือกันค่ะ เพราะว่าก่อนจะมาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ก็
ปูไปเหยียบบ้านให้ที่ว่าหมอลำนั่นละ นะครับไปเหยียบบ้านให้นะครับเนาะปูได้ให้อ่าเพิ่นมัดจำไว้เจ็ดสิบบาท
ค่ะ เอฟ ซี หนองหานเนาะค่ะ
เนียนแล้วก็ปู่ก็บอกว่านะครับยิ้มออกซอยเพิ่นบ่ยิ้มก็บอกว่าออกครับปู่อ่าครับผมเพิ่นก็เอออ่าเนาะอ่ายิ้มก็อยากให้เพิ่นได้โชค
ค่ะปู่ ปู่บอกว่าออกช่วยกันค่ะ มันหลายคนอยู่ว่าซั้นว่า
เออ แม่นหลายคนอยู่ให้ออกซอยกันอ่าครับผม อ่าครับเจ็ดสิบบาทแล้วก็มีครับอ่า เอฟ ซี เนาะครับอ่า เอฟ ซี จากจังหวัดขอนแก่นนะครับเพิ่นได้โชคได้หมานครับเพิ่นก็มาเฮ็ดต้นผ้าป่าอีกเด้บัดนี้ ครับเพิ่นมาเฮ็ดต้นผ้าป่าอ่าเพิ่นได้โชคได้หมานครับไก่เติบอยู่เขตไอ้เขตต่อกับสาแก้วในแตงโมนี่ ครับ เอฟ ซี จากจังหวัดขอนแก่นเนาะ ครับอ่าเพิ่นบอกว่าอยากจองหมอลำปู่คันเพิ่นมีโชคใส่บุญกฐินแต่ว่าสิจองให้จองวันที่ยี่สิบห้า
เรื่องมีตัวประกันอยู่
ครับวันที่ยี่สิบสองเป็นของแม่เตียง
รูปอะไรว่าตัวประกัน
ค่ะปู่บอกว่าลงคิวไว้เลยว่าซั้นว่า
อ่า
สองห้า <laughs> ค่ะ
ครับลงคิวไว้สองห้าซั่น ครับแต่ว่ายิ้มไปไปยิบไปลอตเตอรี่ไว้คนว่าบ่แม่นสองห้าเด้อแตงโม
ค่ะ
อ่ะเฮาก็ใส่เป็นพิจารณาเนาะครับเนาะครับอ่าเนี่ยอันนี้เป็นของ เอฟ ซีจังหวัดขอนแก่นเนาะครับให้มัดจำค่าหมอลำเพิ่นบอกว่า
ตัวอีหยัง
อ่า จ้างล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นว่า เอฟ ซี ว่าได้นี่คันปู่ให้โชค
ค่ะ
นะครับนี่ครับให้เพิ่นมัดจำเก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่าแต่ว่าให้ เอฟ ซี ทั้งอำเภอหนองหาน เจ็ดสิบบาทนะครับเฮาก็พิจารณาเอา
มันอยู่ใส่คือได้เห็น
ครับใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อสำหรับแอดยิมนะครับแอดยิม ครับแอดยิมครับถวายอ่าถวายต้นผ้าป่าปู่บอกว่าถึกๆยิ้มว่าซั่นว่า ครับถึกๆว่าซั่นว่าถือคักถือแน่แต่ว่าตัวที่สามมันบ่แม่นว่าซั่นยิ้มไอ้ให้ให้เปลี่ยนใหม่ว่าซั่นว่าครับที่แรกยอดของยิ้มแม่นบ่ครับหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์อ่าปู่บอกว่าตัวท้ายถูก
สีงามบ่
อ่าแต่ว่าหลักหลักร้อยมันบ่ถูก
ค่ะ
ครับปู่บอกว่าเอาเก้าใส่ได้ยิ้มว่าซั่นว่าอ่าครับเฮาก็พิจารณาเนาะครับเอาเก้าใส่มันก็จะเป็นตัวนี้ ครับผมเอาเก้าใส่อันนี้เป็นยอดของยิ้มที่ถวายปู่เนาะครับเนาะอ่ารวมบุญออกคาเลื่อนไทยและก็ออกสร้างวัดโพชุ่มครับที่แอดยิมตั้งจิตอธิษฐานกับปู่เนาะอ่าถือว่าบนก็ว่าได้อ่ายิ้มก็เฮ็ดตามจุดประสงค์ที่แอดยิมจุดธูปอ่าขอปู่แล้วนะครับผมอ่า
ค่ะ เป็นเต็มๆเนาะค่ะ เป็นเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นยอดของยิ้มอ่าอ่า
มาทุกหม่องทุกสารทิศ
เฮ็ดต้นมะขามถวายปู่ต้นผ้าป่าถวายปู่เด้แตงโม
เรียกกันไปใส่ผู้บัด
หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์นึงสินะครับปู่บอกว่าตัวท้ายนี่ถือแต่ว่าตัวหลักสิบนะมันบ่หลักร้อยมันบ่ถือนะครับปู่บอกว่าให้เอาเก่าใส่แล้วยิ้มเด้อเต็มๆเลยว่าซั่นว่าเฮาก็พิจารณาเอานะครับกับ เอฟ ซี ครับปู่ก็บอกครับให้แอดยิมนะครับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับไว้เนาะครับก็มีเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์นะครับอ่าแล้วก็เก้าเจ็ดนำได้ยิ้มเด้ออ่าแล้วก็ปู่ตาเนาะครับให้แม่ครู่ ให้แม่ครู่เนาะครับไปหยิบอ่ารางวัลเลขท้ายสองตัว งวดก่อนปู่ให้แม่ครู่ไปหยิบหกศูนย์ตัวเดียวได้แตงโม
ค่ะ แต่ต่องวดเนาะค่ะ
ตาตองวดครับอ่ะมื้อนี้
ค่ะแต่วัน วันที่สามค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าตองวดก็ว่าได้ ตองวดเลยแหละครับปู่อ่าปู่บอก
ก็อย่างนี้
ปู่บอกปู่บอกค่อยๆได้อาจตัวสิบ่มักก็ได้นะครับเนาะปู่บอกแม่ครู่ไปหยิบ สิบหกเม็ดเดียว อ่าเอ็ดยิมก็ได้หยิบซองที่แตงโมอ่านะครับ เอฟ ซี นะครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานะครับเบิกบุญอ่าลูกหลานของปู่ให้เบิกบุญได้ครับมื้อนี้ครับแอดยิมออกมาตะหอนะครับหลังจากตอนรับ เอฟ ซี แล้วนะครับก็มาทายเพิงนะครับ เพิงมาร่วมยินดีว่าซั่นปู่ว่ากับปู่ลี่นะครับบริวารเพิ่นนั่นล่ะครับจับตั้งแต่บันไดเนาะครับเป็นคือเท้าสร้างนี่เนาะครับมื้อเช้านี่นะครับสร้างเสือว่าใหญ่สั่นสร้างเสือเห็นเป็นคนแรกนะครับก็เลยถ่ายรูปส่งไปให้ยุกินะครับอ่ายุกิเบิ่งยุกิก็เลยเอามาให้ทางแอดเบิ่งนะครับ ใหญ่ครับจากพุ่นไอ้บันไดเทิงๆเนาะครับเป็นลงมาครับสวยงามแล้วเดี๋ยวนี้ก็เหลือครับเหลือทออ่าใหญ่เติบอยู่ทับซ้ำลูกแก้วแหละครับอ่าซ้ำลูกแก้วนะครับอ่าบ้านเลขที่เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเด้อมันมาเต็มเด้ครับมันอาจงวดนี้บ่เนี่ยอาจสิมาเต็มๆเฮาก็พิจารณาเอานะครับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แตงโมปูให้แนวทางมื้อนี้ตัวใด
ปู่ให้ ค่าขนมก็คือ สิบหก กับ สิบเจ็ด ค่ะ
อ๋อสิบหก
กับสิบ
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับอ่ารถที่ขี่มาอ่าถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง ครับอ่าสี่หนึ่งศูนย์หกคือเอา
ค่ะ
นะครับอ่า เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วครับก็สิเอาไว้เป็นแนวทางนะครับค่ากับข้าวกับน้ำค่าก๋วยเตี๋ยวมากเวลาใดนะครับเข้ากับไปแยกแยะเอานะครับเพราะว่าคนเฮามันกินบ่พร้อมกันนะครับอ่าครับก็คอย เอฟ ซี นะครับโชคดีนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสิบ่รบกวนสร้างเสือหลายเพราะว่าเพิ่นทำงานกำลังเร่ง
ค่ะ
นะครับกำลังเร่งกำลังนั่น
ตัดตัดไอ้
ครับ ตัดต้นไม้
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเคลียร์พื้นที่ได้ก็สิเอาดินมาถมถมแล้วก็ต้องเทพื้นอีก
ค่ะ ช่วงนี้พักไปเนาะค่ะ
เจ
เพราะว่าออกคลิปมันก็จะดังเนาะค่ะเสียง
แม่น ครับเพราะว่าออกคลิปนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณสร้างเสือหลายๆอันที่เสียสละเวลานะครับหยุดงานบึดนึงนะครับให้แอดยิมมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งพอได้โชคนำกันมักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ
อ่าครับผม
ถ้าผู้ใดมักก็ฟ้าวไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยเนาะค่ะ
แม่น
มันจะลืมค่ะ
ครับ ครับมันสิลืม
ค่ะ
ว่าอย่าไปเอามือสุดท้ายโค้งสุดท้ายเด้
ค่ะ
อ่าอ่าส่งสุดท้ายแอดยิมสรุปให้อยู่แต่ว่ามันสิบ่ได้ครับมันสิบ่มีนะครับมันสิลืมก็ว่าได้เนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทั่วได้ทองคิด แต่ว่างวดที่ผ่านมาน่ะปู่ก็ให้จังซี่ล่ะ
<chuckles> ค่ะ บ่ได้จบจักเที่ยเนาะค่ะ <laughs>
แต่ว่าแต่ว่างวดนี้มันดีคือเก่าวะ
ค่ะ
อืมปู่อาจจะให้โค้งสุดท้ายก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าปู่บ่ตามห้อยเดิมเด้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะครับผมกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆจบอีหลีบัดนี้สวัสดีครับ
ค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ
เนี่ยครู่คุ้มมาแต่มื้อเช้ายันแต่ว่าท่าน
หรือบ่ทัน